เปิดสวิตช์การทำงาน โยกวาล์วเพื่อเปิดระบบไฮดรอลิก ดัดเหล็กให้ได้องศาตามที่ต้องการ ควรเติมน้ำมันไฮดรอลิกให้อยู่กึ่งกลางหลอดเสมอ เมื่อถอดสายน้ำมันออก ระบบ safety จะตัดการทำงานของน้ำมันโดยอัตโนมัติ หลังจากเลิกใช้งานแล้วควรปิดจุกยางเพื่อไม่ให้น้ำมันไหลย้อนออกมา